ว้ายโอ้ย โอ้โห สวัสดีครับทุกคน แอบบอกออกแบบกับผม Gapthanavate นะครับ แม่ โอ้ย เดี๋ยวนะ ขอปรับอารมณ์นิดนึงนะ หลายคนอาจจะสงสัยนะฮะว่าวันนี้ผมมาเล่นสไลเดอร์เนี่ยพามารีวิวที่ไหนยังไงนะฮะ เมื่อกี้ก็ เป็น act จริงๆนะ ตอนแรกเรากะว่าจะแยก take แต่แบบสุดท้ายเอา feel จริงดีกว่า โอเคฮะที่นี่นี่คือ GWM Experience Center นะครับ ซึ่งเขาออกแบบขึ้นภายใต้คอนเซปต์ New Energy New Intelligence แล้วก็ New Experience นะครับ ซึ่งพื้นที่แห่งนี้เนี่ยก็เป็นของแบรนด์รถยนต์ Great Wall Motor ครับ เขาอยากจะให้พื้นที่แห่งนี้เนี่ยเป็น The Fourth Space นะครับ ก็คือเป็นพื้นที่ที่ สี่ ครับ ต่อเนื่องมาจากอะไรบ้าง พื้นที่แรกก็คือบ้าน ที่ทำงาน สถานที่บันเทิงอื่นนะครับ เราก็มาถึงที่นี่แหละฮะ แต่ทีนี้เมื่อกี้ที่ผมใช้คำว่าโชว์รูมเนี่ยต้องบอกว่ามันไม่ได้เหมือนโชว์รูมรถทั่วๆไปนะฮะที่มีแค่การ display รถแล้วก็มีเซลล์เท่านั้น แบบนั้นมันก็น่าเบื่อธรรมดาเกินไปฮะ ที่นี่เนี่ยเขาใช้คำว่า experience center ครับพอเขาตั้งใจทำให้เกิดการแลกเปลี่ยนประสบการณ์นะ มีปฏิสัมพันธ์กันนะฮะระหว่างผู้คน และเราสามารถที่จะมาเรียนรู้เรื่องราว story ของรถยนต์แบรนด์ของเขาได้ ผ่านทางเทคโนโลยีต่างๆนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะพาดูนะว่า พันหกร้อย ตารางเมตร ของชั้น สาม ชั้น สี่ ไอคอนสยามเนี่ยมันจะมีความน่าสนใจยังไงบ้าง แล้วก็งานดีไซน์ไม่ธรรมดาครับ เดี๋ยวตามมาฮะ สวัสดีฮาวาล
สวัสดีค่ะ
เปิดซันรูฟ
กำลังเปิดซันรูฟ
เป็นไงบ้างฮะ เล่าให้ทุกคนฟังก่อนนะครับว่าแบรนด์ Great Wall Motor เนี่ยเป็นบริษัทยานยนต์สัญชาติจีนที่ก่อตั้งมาเกือบ สี่สิบ ปีแล้วนะครับ ในจีนเนี่ยเขาประสบความสำเร็จมากๆเลยกับตลาด เอส ยู วี นะครับ แล้วก็รุ่นที่เขาเอาเข้ามาทำตลาดในไทยเนี่ยก็คือ HavalH หก Hybrid คันนี้นี่แหละครับ ซึ่งคนพูดถึงกันเยอะมากแล้วก็เห็นว่ายอดขายก็สูงมากๆด้วยนะฮะในช่วงที่ผ่านมาครับ แบรนด์นี้เขาจะให้ความสำคัญกับ สาม อย่างนะครับ อย่างแรกก็คือ Mobility Technology หรือว่า Mobility Smart Gadget ครับ คือการเป็นผู้นำด้านเทคโนโลยียานยนต์ อย่างที่ สอง ก็คือ Eco Concern นะครับ หรือการคำนึงถึงสิ่งแวดล้อม การเลือกใช้พลังงานสะอาด รวมไปถึงงานออกแบบที่ Eco Friendly นะครับ และอย่างที่ สาม ก็คือ User Center ครับ การให้ความสำคัญกับลูกค้าและผู้ที่มาใช้บริการทุกๆ คน ไม่ว่าจะเป็นเจ้าของรถ Great Wall Motor หรือไม่ก็ตามนะฮะ เขาให้ความสำคัญกับข้อนี้มากๆเลยนะครับ ซึ่ง ดี เอ็น เอ ของแบรนด์นี่ก็คือการรวมเอา สาม เรื่องนี้เข้าไว้ด้วยกันนะครับ ถือว่าเป็นร่มใหญ่เลยที่เดี๋ยวเราจะเห็นใน Image ต่างๆของแบรนด์นะครับ รวมไปถึงงานออกแบบด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันตั้งแต่ชั้น สาม เลยนะครับ ซึ่งโซนหลักของที่นี่ที่กินพื้นที่เกินครึ่งเนี่ยก็คือ Mobility Experience Park นะครับ จริงๆแล้วพื้นที่ชั้น สาม เนี่ยก็จะเป็นพื้นที่ที่เขา display รถธรรมดาทั่วไปเลยนะ แต่ถ้าเกิดวางไว้เฉยๆเนี่ยมันก็จะน่าเบื่อครับ เขาก็เลยมีการใส่เทคโนโลยีเข้ามานะครับ แล้วก็มีการนำเสนอผ่านสื่อต่างๆ ที่เราสามารถจะ interact ได้ด้วยนะ เพื่อให้น่าสนใจมากยิ่งขึ้นครับ ซึ่งไฮไลท์เนี่ยผมขอพามาดูตั้งแต่โซนแรกเลยนะ ที่อยู่บริเวณด้านหน้าเลยครับอันนี้คือ แอล อี ดี Sphere นะครับ เป็นทรงกลมแบบนี้นะ เหมือนลูกโลกเลยฮะ ซึ่งความสูงของเขาเนี่ย หนึ่งจุดแปด เมตรนะฮะ หรือว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนจริงๆเนี่ย สูงเท่าๆกับผมเลยแหละ แล้วก็หนัก สามร้อยห้าสิบ กิโลกรัมนะครับ โอ้ หนักมากๆ เราจะเห็นว่าคุณสามารถดูได้โดยรอบ สามร้อยหกสิบ องศาเลยนะครับ แล้วก็ด้านในก็จะฉายกับเรื่องของเทคโนโลยี เรื่องของความเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะครับ โดยที่ราคาของมันเนี่ยผมคิดว่าก็น่าจะสูงอยู่นะ แต่ก็การที่เขาเอามาไว้แบบนี้มันก็เป็นการโชว์เทคโนโลยีนิดนึงนะครับ เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยเราจะเห็นลักษณะของ แอล อี ดี Sphere แบบนี้เนี่ยตามพวก museum หรือว่าพิพิธภัณฑ์มากกว่าครับ พื้นที่โซนต่อมานะครับเขาจะดีไซน์มาในรูปแบบของ Amphitheater นะครับ ก็เป็นพื้นที่ที่จะรองรับการจัดกิจกรรมอีเวนต์ได้นะครับ โดยที่เราจะเห็นว่ามันมีที่นั่งอยู่ประมาณร้อยที่นั่ง บางคนอาจจะงงว่าเฮ้ยมันถึงร้อยที่นั่งได้ไงพี่ ดูด้วยตาไม่น่าถึงนะฮะ ตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นกล่องไม้นะครับ ซึ่งเขาวางไว้ทั้งหมด ยี่สิบ กล่อง แต่มันไม่ได้นั่งได้แค่ ยี่สิบ ที่นั่งฮะ เพราะมันสามารถนี่ดึงออกมาได้แบบนี้ฮะ จากหนึ่งกล่องเนี่ยนะครับ มันจะมี unit ที่แยกย่อยออกมา กลายเป็นสาม unit ได้เลยนะครับ แบบนี้เท่ากับว่า ยี่สิบ กล่องเนี่ยก็คูณสามเข้าไปเป็น หกสิบ ที่นั่งแล้ว รวมกับพื้นที่ด้านบนอีก สี่สิบ ที่นั่งนะครับก็เป็น หนึ่งร้อย ที่นั่งพอดีเลย ด้านบนเองเนี่ยก็จะทำเป็นพื้นที่ที่ display รถได้ด้วยนะครับ แล้วก็มีการปลูกต้นไม้ไว้ด้วยนะฮะ จากจุดนี้ครับมาดูอีกหนึ่งไฮไลท์บริเวณนี้นะครับ ก็คือสไลเดอร์ที่ผมเปิดคลิปนั่นเองนะฮะ ลงมาก็ร้องเสียงหลงลงมาเลยฮะ ซึ่งความสูงของเขาเนี่ยอยู่ที่ หกจุดเก้า เมตรนะ เชื่อมระหว่างชั้น สาม และชั้น สี่ ของไอคอนสยาม แล้วก็ยาวทั้งหมด สิบห้า เมตรด้วยกัน จริงๆแล้วมันค่อนข้างชันเหมือนกันนะ ตอนลงมา ซึ่งถือว่าเป็นสไลเดอร์หนึ่งเดียวในไอคอนสยามเลยนะครับ เราสามารถจะมาเล่นได้ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่เลย ก็เขามีการคิดในเรื่องของ safety ไว้แล้ว มีเจ้าหน้าที่คอยดูแลรักษาความปลอดภัยก็ไม่ต้องห่วงเลยนะฮะ สามารถมาเล่นได้เลย บริเวณนี้เนี่ยขอพูดถึงเรื่องของงานออกแบบหน่อยแล้วกันนะครับ เพราะว่าเราจะเห็นได้อย่างชัดเจนเลย อย่างที่ผมบอกไปนะว่าแบรนด์นี้ให้ความสำคัญกับ สอง เรื่อง อันแรกก็คือความเป็นผู้นำด้านเทคโนโลยีนะครับ อีกอันหนึ่งก็คือการคำนึงถึงสิ่งแวดล้อมครับ ซึ่ง สอง เรื่องนี้มันจะถูกนำมาแปลงเป็นงานออกแบบ แล้วก็สร้าง mood and tone ให้คนได้รับรู้ ผ่านการเลือกใช้วัสดุ แล้วก็ element ต่างๆนะครับ โดยเขามีการแบ่งหมวดหมู่ของวัสดุที่เขาเลือกใช้เป็น สาม หมวดด้วยกันนะครับ หมวดแรกก็คือ white and detail ครับ ก็คือการเลือกใช้สีขาว แล้วก็ element ที่มันมีรายละเอียดนะครับ ซึ่งก็จะทำให้เราเห็นถึงความเรียบ clean แล้วก็ดูประณีตนะครับ หมวดที่สองฮะก็คือ metal ครับ ก็คือการเลือกใช้โลหะ หรือว่าวัสดุที่มันมีผิวมันเงาวาวเหมือนโลหะนั่นเองนะครับ ซึ่งก็จะสื่อถึงเทคโนโลยีนะฮะความหรูหรารวมถึงความแข็งแรงด้วยนะครับ หมวดที่สามครับคือ natural element ครับก็คือองค์ประกอบที่เป็นธรรมชาตินะครับ ซึ่งการเลือกใช้วัสดุแบบนี้เนี่ยก็จะสื่อถึงเรื่องของพลังงานสะอาด ความเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะครับ แล้วก็ทำให้เรารู้สึกอบอุ่น แล้วก็เป็นมิตรด้วยครับ เราจะเห็นว่างานออกแบบบริเวณชั้นสามเนี่ยนะครับ มันจะดูเรียบคลีน แล้วก็สีที่ใช้หลักๆเนี่ยก็จะเป็นสีเทา สีขาวนะครับ วัสดุพื้นเนี่ยนะฮะก็จะเห็นว่ามีส่วนที่ใช้เป็นพื้น เอส พี ซี หรือว่าเป็นกระเบื้องยาง ซึ่งก็จะเลือกเป็นกระเบื้องยางลายไม้โทนสีอ่อนนะครับ แล้วก็จะมีส่วนที่มันเป็นพื้นกระเบื้องหินขัดสีเทาด้วย ซึ่งเขาจะแบ่งเป็นสองโทนนะ เป็นเทาอ่อนเทาเข้ม แล้วมันก็จะมีการแบ่งแยกขอบเขตครับ ระหว่างเส้นทางสัญจรหลักกับส่วนที่มันเป็นพื้นที่ที่คนสามารถจะยืนดูทำกิจกรรมต่างๆได้นะครับ เราจะเห็นว่าแค่การแบ่งสีของพื้นกระเบื้องเนี่ยก็สามารถที่จะแบ่งแยกขอบเขตได้แล้วนะครับ นอกจากนั้นเสาเนี่ยก็จะหุ้มด้วยเป็นอลูมิเนียมคอมโพสิตนะครับ ที่ก็จะเป็นผิวแบบด้านๆหน่อย แล้วก็จุดที่เป็นไฮไลท์เลยก็คือส่วนของสไลเดอร์เนี่ย อันนี้จะเป็นสแตนเลสที่ดูแบบมันเงาโดดเด่นขึ้นมาเลยนะครับ โซนต่อมาครับเขาให้ชื่อว่า Technology Lab นะครับ ซึ่งโซนนี้เนี่ยไฮไลท์ก็คือจอ แอล อี ดี ขนาดใหญ่นะฮะอันนี้สูง สาม เมตร แล้วก็ยาว สิบสี่ เมตรด้วยกันนะครับ ที่สำคัญคือจอ แอล อี ดี ตรงนี้เนี่ยมันเป็น Intelligent Interactive แอล อี ดี Wall นะครับ ที่เราสามารถจะไป interact หรือมีปฏิสัมพันธ์ร่วมกันได้เลย ถ้าเราลองดูเนี่ยจะเห็นว่ามันแบ่งออกเป็น ห้า จอนะอ่าโดยที่จอหลักก็คือตรงกลางที่เป็นรูปรถเนี่ยนะครับ ซึ่งจอตรงกลางเนี่ยมันจะมีขนาดใหญ่หน่อย แล้วก็เราสามารถจะเข้าไป interact ได้ มันจะมีคำเขียนอยู่ว่า swipe to view นะฮะก็คือสามารถจะนี่ swipe ไปโบกได้เลยฮะ ที่ผมใช้คำว่าโบกเพราะว่าคุณไม่จำเป็นต้องไปสัมผัสมันนะ แค่อยู่ห่างๆหน่อยเนี่ยก็สามารถที่จะเลื่อนดูได้แล้วฮะว่าโดยรอบของรถเนี่ยดีไซน์เป็นยังไงบ้าง ฟีเจอร์ของรถเนี่ยถูกใจเราหรือเปล่านะ แล้วก็อีก สี่ จอที่เหลือเนี่ยนะครับเขาก็จะเป็นวิดีโอที่เราสามารถดูพร้อมกันได้ เท่ากับว่าในช่วงเวลาเดียวกันเนี่ยรองรับคนที่เข้ามาเล่นบริเวณนี้เนี่ยได้ถึง ห้า คนทีเดียวเลยนะครับ ซึ่งวิดีโอเนี่ยนะครับก็จะนำเสนอเรื่องของเทคโนโลยีและนวัตกรรมนะครับ แล้วก็เทคโนโลยีความปลอดภัยอัจฉริยะ แล้วก็ผลิตภัณฑ์เพื่อสิ่งแวดล้อม แล้วก็เป็นบริการสุดพิเศษครับ ตามชื่อเขาเลยนะที่เขาบอกว่าเป็น lab เราสามารถที่จะมาเรียนรู้เรื่องของเทคโนโลยีเขาได้นะครับ ซึ่งก็จะช่วยเพิ่มความมั่นใจมากขึ้นว่าเออสมรรถนะของรถเป็นยังไง รวมถึงดีไซน์ของรถเนี่ยเจ๋งแค่ไหนฮะ ทีนี้เรามาพูดถึงงานออกแบบในแง่ของ visual นิดนึงนะครับ เส้นสายที่เราเห็นในงานออกแบบตกแต่งภายในเนี่ยจริงๆแล้วมันมีที่มานะครับ โดยเขาดึงเอามาจากเส้นสายที่อยู่ในโลโก้ของแบรนด์ครับ ก็จะเห็นว่ามันมีทั้งส่วนของเส้นตรง แล้วก็ส่วนที่มีความโค้งมนนะ แล้วก็จะมีการดึงเอามาจากเส้นสายที่เป็น element ในส่วนต่างๆของรถยนต์ด้วยนะครับ เช่นกระจังหน้า ไฟหน้า หรือว่าพวงมาลัยนะ รวมไปถึงอย่างงานดีไซน์ interior ภายในของรถยนต์เองเนี่ยก็บริเวณประตูด้านข้างเนี่ยมันก็จะมีเส้นสายต่างๆที่เขาดึงเอาเส้นสายเหล่านี้เนี่ยมาใช้ในงานออกแบบครับ โดยผมรู้สึกเองนะว่าเส้นสายเหล่านี้เนี่ยมันก็จะเป็นเส้นสายที่มันไม่ได้ดูแข็งกระด้างนะมันมีความโค้งมน แต่มันก็ไม่ได้เป็นลักษณะ freeform ที่ดูย้วยแบบอิสระลากอะไรก็ได้เลย เส้นเหล่านี้เนี่ยนะครับมันผ่านการคิดมาครับ โดยที่มีการคำนึงทั้งในเรื่องของฟังก์ชัน ergonomic หรืออาจจะเป็นเรื่องของสเกลด้วยนะ ดังนั้นแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่ามันเป็นเส้นที่มีความเป็นระเบียบ แล้วก็มันมีความ modern นะ ที่สำคัญคือมันทำให้สถานที่แห่งนี้เนี่ยมันดูมีความ dynamic ด้วยนะครับ เราเห็นเส้นสายเหล่านี้เนี่ยจากส่วนไหนบ้างนะฮะก็จะมีไล่ไปเลยนะ ตั้งแต่บริเวณส่วนของผนังนะ แล้วก็ฝ้าเพดานอ่าอย่าง lighting ก็ตามก็จะมีลักษณะของเส้นนะครับ รวมไปถึงส่วนของพื้นอ่าการวางแปลนนะ แล้วก็ เส้นที่มันมีการแบ่งขอบเขต มีการเปลี่ยนวัสดุพื้นไปนะครับ แล้วก็เฟอร์นิเจอร์ต่างๆนะฮะ เช่นเคาน์เตอร์ด้านหน้า รวมไปถึงเดี๋ยวเราจะได้เห็นนะเฟอร์นิเจอร์อื่นๆในส่วนต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นโต๊ะหรือม้านั่งเนี่ย มันจะมีรูปแบบของเส้นสายเหล่านี้ที่ไปสอดแทรกอยู่ตาม element ต่างๆนะครับ มาดูกันต่อที่โซน Conference Hall นะครับ อันนี้จะเป็นพื้นที่ของห้องประชุมขนาดใหญ่ ซึ่งก็รองรับได้ประมาณสัก สี่สิบ คนนะครับ ตรงนี้เนี่ยอยากจะให้ทุกคนดูนิดนึงคือผนังนี่ที่ผมแตะอยู่ตรงนี้เนี่ยนะครับ มันเป็นผนังที่เราสามารถจะพับแล้วก็เลื่อนไปเก็บได้นะฮะ ซึ่งก็จะทำให้เป็นการเชื่อมพื้นที่ระหว่างห้องนี้กับพื้นที่โดยรวมของชั้นนี้นะครับ แล้วก็สามารถจะทำกิจกรรมโดยขนาดใหญ่ๆกว้างๆได้เลยนะครับ โดยที่ตัวนี้เนี่ยนะครับมันสามารถจะดันแล้วก็แยกเป็นแผ่นใครแผ่นมันเลยนะครับ แล้วก็เลื่อนเอามาเก็บฝั่งนี้ได้นะครับ พอเราเข้ามาด้านในนะฮะจะเห็นว่าพื้นที่ภายในก็จะแบ่งออกเป็นสองส่วนหลักๆนะครับ ตรงนี้จะเป็นเหมือนห้องประชุมขนาดเล็กๆหน่อยนะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นมุมของห้องประชุมที่แบบกว้าง ซึ่ง feeling มันจะเหมือนเป็น co-working space ก็ได้ด้วยนะครับ โดยที่พื้นที่สองส่วนเนี้ยมันก็จะมี partition ที่แยกได้นะครับ สามารถแบ่งสัดส่วนได้ตามการใช้งานได้เลย ความเจ๋งก็คือ partition ตรงนี้เนี่ยมันไม่ได้เป็นบานเฟียมนะแบบที่ต้องไปด้วยกันทั้งปื้นนะ อันนี้มันแยกเป็นแผ่นใครแผ่นมันแบบนี้นะฮะอ่ ดังนั้นเราสามารถกำหนด space ได้หลากหลายเลย จะเอาไปเก็บดันไปฝั่งหนึ่งแบบนี้เลยก็ได้ เพื่อเปิดพื้นที่โล่ง จะปิดมาเลยก็ได้นะฮะเพื่อกั้นห้องแบบชัดเจนเลย หรือจะทำมันแบบกึ่งโล่งกึ่ง private ก็ได้นะฮะเราก็เลื่อนมันมาแบบนี้นะแล้วก็อาจจะทำให้มันเป็นเฉียงๆแล้วก็มีระยะห่างระหว่างกันหน่อยนะครับ ก็ถือว่าเออมันก็เจ๋งดีนะแล้วก็เราดีไซน์ space ภายในได้เองเลยนะครับ จาก partition ตรงนี้เนี่ยนะครับเรามาดูพื้นที่ส่วนของห้องประชุมที่เป็นโซนใหญ่กันบ้างนะครับ ตรงนี้เนี่ยงานออกแบบตกแต่งภายในเขาก็จะเห็นว่าเฟอร์นิเจอร์เนี่ยมันจะเป็นไม้โทนสีอ่อนเลยนะครับ ซึ่งก็ไปด้วยกันกับพื้นที่เป็น เอส พี ซี หรือกระเบื้องยางที่เป็นลายไม้โทนสีอ่อนเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็มุมฝั่งนี้เนี่ยเขาทำเป็น built-in ซึ่งก็จะเป็นชั้นวางเนี่ยสูงขึ้นไปถึงด้านบนเลยนะครับ วางของตกแต่งต่างๆ ซึ่งมันจะเป็นโทนสีเทานะครับ ก็จะเป็นลักษณะวัสดุเหมือนกับที่หุ้มเสาภายนอกนะครับ ก็จะเป็นสีเทาแล้วก็ด้านๆหน่อยนะครับ จุดนี้เนี่ยนะครับพอเรามองออกไปเนี่ยก็จะเห็นว่าโอ้โหมันเป็นกระจกตลอดแนวแบบนี้เลยนะ แล้วก็เปิดโล่งเห็นวิวแม่น้ำเจ้าพระยาด้านนอกครับ เห็นพื้นที่สีเขียวดูสดชื่นทีเดียวเลย สามารถจะมานั่งคุยงานกันตรงนี้ก็ได้นะครับ เวลามีกิจกรรมต่างๆเนี่ยบางทีเขาก็จะมาจัดบริเวณนี้นะ อีกจุดหนึ่งที่พิเศษเลยก็คือเขามีการติดตั้งนี่ครับเป็น Interactive Smart Board ไว้นะครับ ตัวนี้มัน แปดสิบหก นิ้วเลยนะ แล้วก็เป็นจอที่สามารถจะแบบ touch screen ได้ด้วยนะครับ ที่สำคัญคือมีปากกาที่เราสามารถจะเขียนจดโน่นจดนี่ได้ จะมาวิดีโอคอลกันบริเวณนี้ก็ได้ brainstorm คิดงานกันก็ได้นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยหลังจากที่เราวาดรูปอะไรก็ตามแล้วเนี่ย มันจะมีปุ่มให้เราสามารถกดแล้วก็แชร์รูปที่เราวาดเนี่ยเข้ามือถือได้เลย อาจจะคุยงานกันเสร็จปุ๊บ ได้ไอเดียต่างๆ ตรงนี้มาอ่ะเอาเก็บเข้ามือถือกลับบ้านไปได้เลยนะครับ ใครที่อยากจะมาใช้บริการตรงนี้เนี่ยก็สามารถจะติดต่อเจ้าหน้าที่ได้เลยนะครับ ก็ทำการนัดจองคิวต่างๆไว้ จากพื้นที่ตรงนี้เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นพื้นที่ส่วนของภายนอก ซึ่งเดี๋ยวผมจะพาไปดูครับ ตอนนี้เราก็ออกมาภายนอกกันบ้างนะครับ ที่นี่เนี่ยเขาจะมีพื้นที่ที่เรียกว่าเป็น outdoor sky garden ด้วยนะครับ ซึ่งก็จะเป็นพื้นที่ที่เราสามารถออกมาสูดอากาศ ดูวิวแม่น้ำเจ้าพระยานะครับเป็นการเปลี่ยน feel ไปบ้างนะครับ แล้วก็จะมีการออกแบบที่นั่งให้มันมีความหลากหลายทั้งในเรื่องของดีไซน์แล้วก็การใช้งานนะครับ อย่างตรงนี้ที่ผมอยู่เนี่ยเขาก็ดีไซน์เป็นลักษณะเหมือนแบบกระดานหมากรุกเลยนะ แล้วก็ตัวที่นั่งเนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนตัวหมากนะฮะเราก็สามารถที่จะนั่งเฉยๆก็ได้ หรือจริงๆ ถ้าเกิดมากันหลายคนจะเล่นก็ได้นะฮะ เราก็จะมีอย่างเป็นโต๊ะที่มีการนั่งแยกเป็นแบบนี้นะครับ ก็มีความส่วนตัวหน่อยนะ ซึ่งก็จะมีการวางไว้ติดกับแนวของระเบียงตรงนี้เลยนะครับ มองลงไปด้านล่างเนี่ยมันจะเป็นลานชั้นที่อยู่ต่ำลงไปชั้นหนึ่งนะครับ ซึ่งเนี่ยเรามองเห็นมีแบบน้ำตกด้วยนะ แล้วก็เป็นสวนกว้างๆเลยครับ ซึ่งลานตรงนี้เนี่ยบางทีก็อาจจะมีการทำกิจกรรมอีเวนต์ต่างๆด้วยนะ พอเดินมาก็จะเจอรูปแบบของที่นั่งที่หลากหลายเลย อย่างนี้ก็จะเป็น feel แบบเหมือนเคาน์เตอร์บาร์ทรงสูงนะครับ เก้าอี้ก็เป็นแบบดูทรงสูงหน่อยนะ อย่างตรงนี้เนี่ยโต๊ะมันก็จะเป็นโต๊ะขนาดใหญ่เลยนะครับ สามารถจะชวนเพื่อนมานั่งกันหลายๆคนได้ แล้วก็จะมีดีไซน์ของม้านั่งด้วยนะครับ ซึ่งเราจะเห็นว่าดีไซน์ของตัวโต๊ะแล้วก็ม้านั่งเนี่ยมันจะมีลักษณะของเส้นที่มีความโค้งมนนะ ก็จะมาจากเอ่อเป็นคอนเซปต์เดียวกันกับที่ผมเล่าไปก่อนหน้านี้แล้วนะฮะ แล้วก็บริเวณตรงนี้เนี่ยก็จะมีต้นไม้หยอดไว้ตามจุดต่างๆ รวมถึงมีการทำต้นไม้ที่เป็นแนวกั้นไว้แบบนี้ด้วยก็ช่วยกันสายตาได้นะครับ อีกจุดหนึ่งที่เชื่อมต่อกับบริเวณสวนก็คือเป็นพื้นที่ living room นะครับ ซึ่งเป็นโซนสุดท้ายของชั้นนี้แล้ว เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูครับ ตอนนี้ก็มาอยู่ภายในโซน living room แล้วนะครับ อย่างที่บอกว่าโซนนี้เนี่ยมันจะอยู่ติดกับส่วนของระเบียงภายนอกเลยนะ ก็ทำให้ได้แสงธรรมชาติมาค่อนข้างเยอะเลยนะครับ การดีไซน์ของโซนนี้เนี่ยมันจะดูอบอุ่นเป็นพิเศษเลยนะ เราจะเห็นว่าส่วนของผนังเนี่ยเขาจะทำเป็นระแนงไม้แบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีการหยอดพื้นที่สีเขียวแนวตั้งให้ด้วยนะ ก็ทำให้มันดูสดชื่นมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็เฟอร์นิเจอร์เองเนี่ยก็จะเห็นว่ามันเป็น easy chair โทนสีเทาก็จะดู soft ๆแล้วก็ขาเป็นไม้ด้วยนะครับ อย่างโต๊ะเนี่ย top มันก็จะเป็นหินขาก็จะเป็นขาไม้เหมือนกันนะครับ โซนนี้มันจะเป็นโซนเหมือนแบบห้องนั่งเล่นบ้านเราเลยนะ สบายๆ มีแสงเข้ามามองออกไปก็เห็นวิวแม่น้ำเห็นต้นไม้ด้านนอกด้วยนะครับ สามารถจะมานั่งชิลๆเอาเครื่องดื่มมาจิบไปดื่มไปสบายๆเลยนะครับ แล้วก็เพิ่มเติมไปดูงานตกแต่งตรงนี้นิดนึงหลายคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะเขาเอากรอบรูปอะไรมาติดไว้นะฮะ มันเป็นมือคนครับ ซึ่งมันเกิดจากการสแตมป์ไปนะเขาบอกว่าเป็นมือของแขกที่มาร่วมงานเปิดที่นี่เมื่อวันที่สองตุลาคมที่ผ่านมานะฮะ พื้นที่ตรงนี้เนี่ยนะฮะ living room แล้วก็ outdoor sky garden เนี่ยก็จะมีทั้งชั้นสามแล้วก็ชั้นสี่เลย ซึ่งเดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปดูด้านบนต่อครับ ตอนนี้ผมก็พาทุกคนขึ้นไปที่บริเวณชั้นสี่แล้วนะครับ ซึ่งก็จะเป็นชั้นสองของ GWM Experience Center แห่งนี้นะครับ การตกแต่งของบันไดเนี่ยนะครับ เราจะเห็นว่าในส่วนของพื้นที่เป็นขั้นเนี่ยเขาจะเลือกใช้เป็นไม้ ซึ่งก็จะเป็นลักษณะเดียวกันกับส่วนของราวจับนะครับ แล้วก็แนวกันตกเนี่ยมันจะเป็นกระจกนะครับ ซึ่งก็ช่วยทำให้เราสามารถมองทะลุไปได้เลยนะ มันดูไม่ทึบตันนะครับ ทีนี้ในส่วนของบริเวณตรงนี้เนี่ยนะฮะ มีจุดที่อยากจะเล่านิดนึงเพราะว่ามันเป็นจุดที่อยู่ตรงกลางเลยนะครับแล้วก็นอกจากบันไดเนี่ยเราจะมองเห็นสไลเดอร์นะฮะที่มันขดลงมาด้านล่างนี่นะครับเป็นเหมือนสองเส้นทางหลักที่เราสามารถจะขึ้นลงเชื่อมระหว่างชั้นได้นะครับซึ่งผมคิดว่ามันมีความแตกต่าง ทั้งในเรื่องของวัสดุ การตกแต่งแล้วก็ meaning หรือความหมายที่มันซ่อนอยู่นะครับ ในมุมมองของผมเองเนี่ยตัวสไลเดอร์เนี่ย มีความเป็น metal เป็นโลหะนะครับ แล้วก็มันจะสื่อถึงเทคโนโลยีถึงความทันสมัยซึ่งมันก็เป็นเส้นทางที่เราสามารถลงมาได้ด้วยความเร็วเลย ในขณะที่บันไดเนี่ยนะฮะมันก็เป็นเส้นทางที่เราสามารถขึ้นลงได้แต่มันจะเนิบช้าหน่อยนะฮะแต่ว่ามันก็เป็นความช้าแต่ชัวร์กว่านะ การตกแต่งเองเนี่ยเขาก็จะเลือกใช้ไม้ซึ่งมันจะดูอบอุ่นมีความเป็นธรรมชาติมากกว่านะครับ ซึ่งในส่วนของเทคโนโลยีแล้วก็ธรรมชาติอย่างที่บอกมันคือสองอย่างที่เป็น สิ่งสำคัญหลักๆของแบรนด์แบรนด์นี้เลยนะครับแล้วก็ถูกจัดวางไว้ที่ตรงกลางเลยด้วยซึ่งก็เป็นจุดที่ผมคิดว่า มีความสำคัญนะแล้วเราก็สามารถที่จะมองเห็นความหมายที่มันแฝงอยู่ตรงนี้ได้นะครับ บริเวณบันไดเนี่ยนะครับอยากจะให้ดูเรื่อง lighting นิดนึงนะครับเราจะเห็นว่าเขามีการซ่อนไฟไว้ตามแนวทางเดินสองข้างนะครับยาวขึ้นไปถึงด้านบนชั้นสี่เลยนะครับแล้วก็จุดที่น่าสนใจอย่างหนึ่งก็คือเวลาเราเดินขึ้นไปเนี่ยสายตาเราเนี่ยมันจะมองไปเห็นฝ้าเพดานด้านบนนะครับซึ่งเขามีการตกแต่งให้เป็นเหมือนกับว่าพุ่มไม้ที่ห้อยลงมานะครับแล้วก็มีการหยอดไฟไว้ตามจุดต่างๆเป็นลักษณะของโคมไฟที่ห้อยลงมาซึ่งก็เป็นการเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้กับบริเวณนี้นะครับแล้วก็เป็นหนึ่งใน element ที่มันก็เล่าถึงเรื่องของความเป็น natural ด้วยแหละครับ ตอนนี้พาทุกคนขึ้นมาที่ด้านบนของ GWM Experience Center แล้วนะครับซึ่งบริเวณนี้เนี่ยมันเป็นพื้นที่ชั้นสี่ของไอคอนสยามนะเราจะเข้าจากส่วนของห้างได้เหมือนกันนะครับ ฟังก์ชันชั้นนี้เนี่ยจริงๆก็จะเป็นส่วนของคาเฟ่นะครับแล้วก็จะมีจุดนั่งเล่นกระจายอยู่นะครับแต่ว่าไฮไลท์เลยเนี่ยก็คือบริเวณด้านหน้าตรงนี้เลยนะเขามีการเอาโมเดลของรถยนต์รุ่น Ora เนี่ยนะครับมาตั้งไว้นี่เรียกแขกเลย แล้วก็ตัวโมเดลมันจะเป็นสีขาวๆนะแต่ว่ามันจะมีจออยู่สองจอตรงนี้ครับซึ่งเป็นจอ touch screen ที่เราสามารถจะมา paint รถได้ฮะ เดี๋ยวผมลอง paint เล่นๆดูนะ ความเจ๋งก็คือจังหวะที่เรา paint ไปเนี่ยนะครับ เราจะเห็นว่าตัวโปรแกรมเนี่ยมันจะเชื่อมต่อกับโปรเจคเตอร์ครับแล้วก็ mapping ฉายไปบนรถแบบ real time เลยนะเนี่ยลายที่ผม paint ไปเนี่ยก็ไปโชว์บนโมเดลเลยนะครับ ซึ่งเจ๋งมากๆเลยแล้วก็เราก็สามารถที่จะ create สี รูปแบบตามแต่ที่เราต้องการได้เลยนะครับนอกจากนั้นฮะ มันจะมีส่วนของ background ด้านหลังด้วยนะที่เราสามารถเปลี่ยนได้ด้วยครับ จะเป็นแบบซากุระก็ได้เป็นภูเขาก็ได้นะครับ แบบกราฟิกกราฟิกก็มีนะฮะอันนี้ก็อยู่ที่ความชอบของเราเลยหลังจากที่เราเลือกตามที่เราชอบเสร็จแล้วเนี่ยเราก็สามารถที่จะไปถ่ายรูปคู่กับรถได้นะครับก็ถือว่าเป็นอีกมุมหนึ่งนะที่มันเป็น interactive เก๋ๆที่เราสามารถจะมาร่วมเล่นได้นะครับผมคิดต่อนะว่าแบบไม่แน่วันหนึ่งนะเขาอาจจะเอาลายที่เรา paint เสร็จแล้วเนี่ยไปปริ้นเป็นสติ๊กเกอร์แล้วก็เอามา wrap แบบโมเดลเล็กๆก็ได้นะแล้วก็อาจจะแจกเป็นของที่ระลึกให้กับลูกค้านะครับอันนี้ก็คิดต่อเองเพราะว่าอยากได้ฮะ เดินต่อมาอีกนิดนึงเนี่ยนะครับบริเวณด้านหน้าก็จะเป็นจุดของคาเฟ่นะครับอย่างที่ผมบอกไปนะว่าพื้นที่ด้านบนเนี่ยมันจะเป็น GWM Cafe and Co Kitchen นะครับซึ่งเขาก็มี Interactive ให้เราเล่นอีกแล้วนะครับหลังจากที่เราสั่งกาแฟและได้แก้วกาแฟมาแบบนี้เนี่ยนะครับเราสามารถจะเอาแก้วกาแฟเนี่ยมาวางไว้บนจอตรงนี้นะครับจะเห็นว่ามันเป็นจอแนวนอนนะที่ตั้งอยู่ ด้านบนแบบนี้เลยพอเราวางเสร็จเนี่ยนะครับมันจะมีไอคอนขึ้นมาให้เราสามารถกดเล่นได้ก็จะมีไอคอนรูปปลารูปดอกไม้แล้วก็รูปเต่านะครับพอเรากดรูปปลาก็จะเป็นเหมือนนะได้ปล่อยปลามานะ แล้วก็จะมีรูปเต่าด้วยนะพอกดไปเนี่ยก็จะมีน้องเต่าออกมานะครับแล้วก็มีรูปดอกไม้ ซึ่งนอกจากจะเป็นการแบบ feeling เหมือนปล่อยปลาปล่อยเต่าแล้วเนี่ยก็จะมีข้อมูลเป็น fact ที่เกี่ยวกับเรื่องของการสร้างจิตสำนึกด้านสิ่งแวดล้อมให้ด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นอะไรที่เก๋ๆแล้วก็เด็กๆมาเล่นได้นะนอกจากนั้นจะมีอีกจุดหนึ่งครับที่ให้เราแชร์ไอเดียหรือความรู้สึกที่เรามีต่อเรื่องสิ่งแวดล้อมนะก็สามารถที่จะ เขียนหรือว่าวาดอะไรไปก็ได้นะครับ เสร็จแล้วมันก็จะขึ้นไปโชว์ที่ จอด้านหลังตรงนี้เลยอ่าอย่างเมื่อกี้ผมวาดเป็นรูปหน้ายิ้มไปนะ ก็เป็นเทคโนโลยีที่เขานำเข้ามาใช้เพื่อให้การนำเสนอเรื่องราวต่างๆเนี่ยมันน่าสนใจมากยิ่งขึ้นนะทีนี้หลายคนที่มาตรงนี้เนี่ยต้องบอกนิดนึงว่ากาแฟที่นี่เนี่ยเขาไม่ได้ขายนะฮะมีเงินก็ซื้อไม่ได้นะครับต้องซื้อรถเขาก่อน <laughs> ไม่ใช่ฮะพูดเล่นนะครับต้องไปโหลดเป็นสมาชิกครับเราจะต้องเป็นสมาชิกของเขาแล้วก็ไปโหลดแอปพลิเคชันของเขามาก่อนนะครับซึ่งหลังจากโหลดเสร็จเนี่ยมันจะมีกิจกรรมให้เราร่วมสะสม point แล้วก็เอา point เนี่ยมาแลกนะครับซึ่งตอนนี้มีหนึ่งกิจกรรมที่น่าสนใจมากก็อยากจะชวนทุกคนมานะเขาชื่อกิจกรรมเก๋ๆว่าเช็คแชะแชร์ครับอันนี้เนี่ยก็คือขอแค่มาที่นี่เลยแล้วก็ถ่ายรูปจากนั้นก็โพสต์ใน ไอ จี หรือ Facebook ก็ได้นะแล้วก็มี แฮชแท็ก เช็คอินไปนะครับคุณจะได้เลยสองอย่างอย่างแรกคือเครื่องดื่มอย่างที่สองคือนี่เขาจะให้เป็นหน้ากากอนามัยมาแบบนี้เลยนะครับแล้วก็จะมีกิจกรรมต่อเนื่องคือถ้าสมมุติรูปของคุณเนี่ยได้ลุ้นเป็นรูปแบบ best photo of the week นะก็จะมีรางวัลเพิ่มเติมให้ก็คือจะเป็นตัวกระเป๋าผ้านะครับสิบรางวัลอันนี้ก็มาเล่นได้นะภายในเดือนตุลาคมนี้นะครับแล้วก็ที่นี่เขาจะมีกิจกรรมอื่นๆต่อเนื่องเพิ่มเติมไปครับก็สามารถไปโหลดแอปพลิเคชันมาก่อนก็ได้เลยนะฮะ มาอีกโซนหนึ่งที่อยู่ใกล้ๆกันนะครับโซนนี้เนี่ยจะชื่อว่า GWM Story นะครับก็จะเห็นว่าเขาติดตั้งเป็น Interactive Wall ไว้แบบนี้ตรงนี้จะเป็นโซนที่เล่าเรื่องราวความเป็นมาของแบรนด์ Great Wall Motor นะครับซึ่งก็จะมีทั้งเรื่องของการพัฒนา Product ต่างๆ Research Development นะครับซึ่งเขาจะเรียบเรียงเป็น ไทม์ไลน์แบบนี้เลยนะไล่มาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ ไปจนถึงปัจจุบันเลยนะครับก็สามารถจะมากดดูได้นะก็จะเป็นการโชว์ขึ้นมาว่าเรื่องราวของแบรนด์เนี่ยตั้งแต่เริ่มต้นเป็นยังไงบ้างนะครับ นี่เป็นเรื่องของการสร้างโอกาสใหม่ การก่อตั้งเป็นยังไงแบบนี้นะครับ อันนี้ก็คือเป็นอีกหนึ่งจุดที่เราสามารถจะมาเรียนรู้เรื่องราวได้นะครับ เดินต่อเข้ามาด้านในครับก็จะเป็นโซนที่นั่งแล้วแหละ ซึ่งเขาก็จะมีการกระจายไว้หลายรูปแบบเลยนะครับ ทั้งจุดที่เป็นโซฟายาวๆติดผนังแบบนี้นะ แล้วก็จะมีโต๊ะด้วย ซึ่งเราก็สามารถที่จะเอาเครื่องดื่มมานั่งบริเวณนี้ได้ หรือจะมานั่งเล่นพูดคุยกันก็ได้นะฮะ แล้วก็จุดนี้เนี่ยมันจะเป็นมุมอย่างที่บอกว่าเหมือนชั้น สาม ก็คือเป็นคล้ายๆกับ living room แล้วก็ต่อเนื่องกับ outdoor sky garden ด้านนอกนะครับ ซึ่งตรงนี้ได้แสงธรรมชาติเข้ามาเยอะทีเดียวเลยนะฮะ ต่อเนื่องมาด้านในสุดของบริเวณชั้นบนนี้แล้วนะครับ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นพื้นที่ co-kitchen ครับ ซึ่งเราจะเห็นว่าเขามีการทำเป็นลักษณะเหมือนเป็น pantry แล้วก็มีการติดตั้งเตาอะไรต่างๆไว้ด้วยนะ ก็สามารถที่จะมีกิจกรรมบริเวณนี้ได้ ซึ่งเขาจะมีการเปลี่ยนแปลงกิจกรรมไปเรื่อยๆนะ บางครั้งก็เป็นกิจกรรมเวิร์กช็อปที่ให้ลูกค้าเนี่ยมาทำขนม ทำอาหารอะไรแบบนี้ได้นะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็จะเป็นเวิร์กช็อปเกี่ยวกับศิลปะนะ ให้คุณมา paint tote bag ได้นะครับ ซึ่งเขาจะมีรูปแบบกิจกรรมที่หลากหลาย แล้วก็เปลี่ยนแปลงไปตลอดนะครับ ก็สามารถติดตามข่าวสารได้ เวลาเรามาร่วมกิจกรรมเนี่ยเราก็จะได้ point ด้วย ซึ่งก็สามารถเอามาแลกของภายในบริเวณพื้นที่แห่งนี้ได้ครับ หลังจากที่ทุกคนได้เห็นพื้นที่ GWM Experience Center แห่งนี้นะครับ ก็เชื่อว่าน่าจะได้ไอเดียแรงบันดาลใจในการไปใช้ในงานออกแบบของคุณนะ หรืออาจจะได้ความคิดสร้างสรรค์ไปต่อยอดได้นะฮะ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะมาก็แนะนำให้มาเลยนะครับ แล้วก็มากันทั้งครอบครัวเลยก็ได้นะ เพราะว่าที่นี่เขามีการคิดกิจกรรมไว้หลากหลายเลยเพื่อรองรับทุกๆคนนะฮะ เช่น สมมติคุณพ่อมาอยากจะมาลองดูรถ ลองนั่ง หรือจะลองขับก็ได้นะ เขามีให้ test drive ด้วยนะครับแล้วก็คุณแม่เนี่ยมาถึงก็อาจจะมาหาเครื่องดื่มนะ แล้วก็หามุมนั่งเล่นจะภายในภายนอกก็ได้ ลูกๆมาถึงก็มีสไลเดอร์ให้เล่นนะ แล้วก็มี interactive อีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ที่นี่เนี่ยทาง Great Wall Motor เขาก็ตั้งใจสร้างขึ้นนะ เพราะว่าเขาเป็นแบรนด์ใหม่ครับ ก็อยากที่จะรู้จักทุกคนนะ เราสามารถจะมาแชร์มุมมองของเรามารับรู้ story ของเขา แล้วก็เกิดการแลกเปลี่ยนประสบการณ์ซึ่งกันและกันในพื้นที่แห่งนี้ได้นะครับ ใครที่สนใจอยากจะมาก็มาได้ที่ชั้น สาม แล้วก็ชั้น สี่ ของไอคอนสยามนะฮะเขาจะเปิด สิบ โมงไปจนถึง สองทุ่มครึ่งสำหรับในช่วงเวลานี้นะ แต่ถ้าเกิดเดี๋ยวสถานการณ์คลี่คลายเนี่ยก็จะเปิดไปจนถึง สี่ ทุ่มเลยแหละครับ วันนี้แอบบอกออกแบบกับผม Gapthanavate ไปก่อนนะครับ ก็ฝากติดตามกันด้วยว่า อี พี หน้าจะพาไปดูที่ไหนนะ กดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ไปแล้วฮะ เจอกันใหม่ครับ